ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ meennie นะครับ กับเกม Delta Force นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นในโหมด Warfare กันนะครับ มาลงยิงแบบตึงๆนะ ตัวโปรเรานะครับ ยังคงปกตินะครับ ไม่ว่าเกมจะอัปเดต ขนาดไหนนะครับ ตัวโปรเราก็ปกติตลอดนะครับ เพราะเป็นล็อกเป้าเพียวๆนะครับ แล้วตัวโปรเนี่ยไม่โดนดักแบนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักผมนะครับ ที่เติมซื้อปืนทอง ตัวละครทองแบบเต็มระบบนะครับ แล้วก็ยังไม่โดนแบนนะนะครับ ล่าสุดก็มีปืนอักมาขายนะครับ ผมก็เติมอุดหนุนไปละ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะตึงขนาดไหนนะ มาครับ ก็มาเล่นรีวิวล่าสุดกันสักหน่อย นะ
One hour ago, G T I forces blew our defenses and infiltrated our tunnels.
นะครับ ตึงๆ แล้วก็ยังไม่เคยโดนดักแบนด้วย
They are attempting to sabotage our efforts to establish crops in this area. Set up defenses in the train yard and eliminate as many enemy forces as you can.
นะครับเป็นฝ่ายกันนะ
If you are overcome, fall back into the tunnels and defend them with all your might.
ก็ตัว โปรนะครับ
If you care about the future of this world,
หลักๆอ่ะคุณดูฟังก์ชันที่หน้า ก่อนเช่าโปร
defend this lab with everything you have.
ด้วยนะครับเพราะฟังก์ชันมัน เยอะ มานะครับ คือไม่ดูตั้งค่านี่มันก็เล่นไม่เป็นหรอก หลักๆแล้วอ่ะผมกดแค่ เอฟ สอง นะครับ หลักๆเลยนะครับ ผมรันโปรเสร็จอะไรเสร็จอ่ะ ผมกดแค่ เอฟ สอง แล้วก็เล่นเลย
Protect your sectors and hold your ground.
นะครับ ตัวโปรเราเล่น ได้ทั้งโหมด Operation แล้วก็
They're going to come hard and fast.
โหมด Warfare เลยนะครับ พอดีซื้อปืนใหม่มาไง ของแท้ ครับ สี ม่วงลายสวยด้วยนะ
The enemy has taken objective Alpha.
นะครับ กดที่ขวาค้างในการล็อกเป้านะครับ
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
เฮ้ย
Shit happens!
ไม่ค่อยเจอตัวว่ะ หนักหนึ่ง
Tracking enemy! Enemy located!
สแกนก่อน
Watch out for the flash!
บินขึ้นไป
Found them!
โอ้ย ทางนู้นโดนยึด
Smoke barrage ready.
กระสุนจะหมดว่ะ
What the?
เข้าทางนู้นเยอะนะฮะ ครับตัวโปรเราไม่มีโปรมองนะ หลายคนก็อยากได้โปรมองผมเข้าใจแหละ ครับแต่ต้องเข้าใจเรานะครับเราไม่ได้ทำโปรมอง โคตรหนัว ยิงนุ่ม
You can't go down here. Flashing drone out! Come out and face the music! Hostiles detected!
โอ้ยอะไรมันเยอะขนาดนี้เนี่ย จริงนัวๆครับ
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
โคตรนุ่ม ด้านนู้นโดนยึด ชิบหายแล้วไง แล้วปล่อยโดนยึดแล้วอย่างนี้
Sector Alpha is under enemy control. Allied forces have taken objective Bravo two.
ยืนดักเลย
Damn it!
โอ้ยทะลุแหลก ยิงทะลุแหลก
Enemy has eighty percent of their forces left and is still strong. But we must hold this sector.
Shit happened! Hostiles detected!
This is the final line of defense. Hold it at all costs.
เฮ้ยแล้วมาซีโดนเปิดวะ โอ้โหซีแม่งโดนเปิดฝั่งนี้ว่ะทุกคน เข้า
Strategic beacon ready to deploy.
เดี๋ยวรับ ยิงทะลุแหลกอ่ะ
Come out and face the music! Enemy located!
ยิงทะลุแหลกกูบอกแล้ว โอ้แม่งวางเสาอยู่นี้ อยู่ ต้องเข้าทางนู้นว่ะ
The situation is critical.
มันวางเหมือนมันอยู่ตรงนู้นกัน
Stand your ground. Defend at all costs.
เฮ้ย ตายแม่งให้หมดไอ้เหี้ย มันมาได้ไงวะเฮ้ย มาจากใต้ล่างนี่ว่ะ
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs. There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
Join the light show!
มันมีเสานี่หว่ากูว่าแล้ว
Situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
Blinding them! That's a wrap! Enemy located!
โอ้โห หลังแม่งเข้า
Enemy forces at low capacity. Carry on.
น่าชนะแล้วนะอย่างนี้
There's nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
Requesting beacon at these coordinates.
Strategic beacon deployed.
เข้ามาไม่ได้หรอก
Keep your eyes wide open! Enemy there!
นั่งเข้ามาด้านซ้ายดีกว่า ทะลุสโมกแหลกอะบอกเลย
Strategic beacon deployed.
เอาหมดแล้วทุกคน สู้ต่อไป
Almost killed me!
ยิงทะลุแหลกๆ
Enemy didn't break our lines. Our defensive position holds strong.
กูยิงทะลุ แหลก
Operation accomplished.
นะครับ หลักๆเลยไอตัวล็อกเป้าอ่ะเราปรับแค่ smooth ก็มันโคตรมันเลยนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะผมเก็บไปกี่ kill วะเก้าสิบสาม kill นะครับตัวโปรก็ไม่ต้องดักแบนนะเป็นล็อกเป้าเพียวๆคือคุณกดล็อกกดคลิกขวามันล็อกไปเนี่ยนะครับมันก็ยิงได้เลยอ่ะนะครับแล้วก็มาเล่นอยู่กับ skin ปืนอักที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมก็กูซื้อมาเรียบร้อยแล้วตัวตัวโปรก็ไม่เคยโดนดักแบนเลยนะครับไม่ว่าเติมเงินหมดเป็นหมื่นเป็นแสนก็แล้วแต่นะครับสุ่มของทองหรืออะไรแล้วแต่ก็ยังไม่เคยโดนแบนนะจ๊ะก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็มาเล่นรีวิวล่าสุดให้ได้ดูกันนะจ๊ะเล่นนะครับบน Steam บน Garena เลยนะครับบ๊ายบาย